อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนนะคะ แฟน ๆ ที่ชื่นชอบติ่มซำที่นี่ all you can eat นะ และยิ่งเสาร์อาทิตย์พรีเมียมมาก ๆ ห้องอาหารจีนกวางตุ้งชื่อ Loong Foong ชั้น สอง โรงแรมสวิสโซเทลนะคะ กรุงเทพรัชดาภิเษกค่ะฮะเก๋ากุ้งนึ่งรังนก ไข่แซลมอนนะคะ เป็ดปักกิ่งอย่างนี้เลิศมาก ตามมาด้วยปลาเก๋านึ่งแฮมยูนานอร่อยเลิศ เรามาคุยกับสองท่านด้วยกัน ท่านแรกเชฟอำนาจเช่าวันกลางนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
และท่านที่สองเป็นผู้จัดการนะคะ คุณนีรภาวงศ์นิกรนิ่มจ๋าสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นิ่มบอกเราสิความเด่นเลิศพิเศษของอาหารจีนกวางตุ้ง ที่ห้องอาหาร Loong Foong ของเราเป็นไงจ๊ะ
ห้องอาหารจีนของเราเป็นห้องอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะคะเปิดมายาวนานกว่า
ค่ะ
สิบเก้า ปี เราจะนำคอนเซปต์หยินหยางเข้ามาตั้งแต่การตกแต่งห้องนะคะ รวมถึงเชฟนะคะ ก็นำคอนเซปต์ของหยินหยางเข้ามารังสรรค์เมนูที่มีให้เลือกกว่าร้อยรายการเลยทีเดียว ซึ่งในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราก็จะเสิร์ฟเป็นติ่มซำบุฟเฟ่นะคะในมื้อกลางวันเสาร์อาทิตย์และตอนเย็นของเราก็จะมีพรีเมียมเมนูนะคะ
ค่ะ
เป็นอิ่มไม่อั้นค่ะ
ค่ะ เชฟเมนูอะไรจ๊ะ Highly recommend เจ๋งมากว่าต้องชิม
เป็ดปักกิ่ง Loong Foong นะครับ ตัวเป็ดของเราจะเลือกขนาด สาม โลขึ้นไปนะครับ
ว้าว
ทำความสะอาดแล้วก็ล้างหมักด้วยเครื่องยาจีนเกินกว่า
ค่ะ
สิบ ชนิด ก่อนขึ้นอ่ะ ผมจะเปิดไฟแรงก่อนเพื่อให้มันไล่น้ำมันออก
หนังกรอบมาก แล้วแล่แบบไม่มีมันน้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเราใช้ตัวถั่วลิสงบดกับเต้าเจี้ยว ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ จะมีกลิ่นหอมของถั่วแล้วก็น้ำมันงานะครับ
ค่ะ
แป้งของเราจะรีดจนบาง
เมื่อคุณทานหนังเป็ดไปจบแล้ว เนื้อเป็ดเลือกให้อะไรได้มั่ง
ทำได้หลายอย่างนะครับ แต่ที่เป็น signature ของเราจริงๆก็คือตัวหยินและหยางนะครับ ตัวหยินก็จะเป็นเป็ดเปรี้ยวหวาน หยางก็จะเป็นผัดซอสหม่าล่าครับ
ใส่ความหยินหยางลงไป ไปเมนูปลาหน่อยสิจ๊ะ
ปลากิเลนหรือปลาเก๋านึ่งแฮมยูนาน เราใช้ปลาเก๋าเป็น เก้าขีดถึง หนึ่งกิโลนะครับ
อืม
แล้วก็แฮมยูนาน ขิง เห็ดหอม ซีอิ๊วฮ่องกง สูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
ออกมาร้อนๆเจอกับซีอิ๊วฮ่องกงหอมๆฝั่งนี้กันมั่งติ่มซำอะไรที่ต้องกิน
ฮะเก๋ากุ้งนึ่งรังนกไข่ปลาแซลมอนครับ รังนกแท้ๆนะครับ on top ด้วยไข่ปลาแซลมอนนะครับ
โอ้โหที่นี่นะคะมีเมนูติ่มซำหลากหลายมากๆจริงๆซาลาเปานี่เยอะมากโดยเฉพาะไส้ไหลมีทั้งประเภทนึ่งทอดมากกว่า
ครับ
สามสิบ รายการสมกับเป็น all you can eat ค่ะลีขอการันตีให้ Loong Foong อาหารจีนกวางตุ้งเป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหารจีน Loong Foong ตั้งอยู่ภายในโรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดา ชั้นสองโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้คนชื่นชอบอาหารจีนกวางตุ้ง Loong Foong เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมกับโปรโมชั่นอื่นๆของทางร้าน เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ